สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาทุกท่านไปเบิ่งพริกครับ ปลูกจั่งใดจะให้ดกให้งาม จะได้ผลดี มื้อนี้จะพาทุกท่านไปเบิ่งสวนพริกของบ้านสวนพลอยภูมินะครับ ติดตามผมได้เลยนะครับ ครับพี่น้องครับ ก่อนที่พาไปเบิ่งต้นพริกนะครับ อยากจะพาพี่น้องไปเบิ่งต้นเสาวรสก่อนนะครับ อันนี้คือขุมปลูกเสาวรสหรือกระทกรกนะครับ เครือของเขาจะเป็นจั่งซี้นะครับ นี่เครือ อันนี้เป็นไม้ค้ำครับ เครือของเสาวรสนะครับ เครือเถาของเสาวรสหรือกระทกรกนะครับ กำลังจะเป็นหน่วยครับ ครับ ขุมนี่ปลูกแต่เสาวรสนะครับ ขุมนี่ปลูกแต่กระทกรกอย่างเดียว ซึ่งก็ได้ประโยชน์ตั้งแต่กระทกรกอย่างเดียวนะครับ มาเบิ่งเสาต่อไปนะครับ มาเบิ่งขุมต่อไปครับ พี่น้องครับ ก็ปลูกเสาวรสคือกันครับ ปลูกเสาวรสคือกันครับ แต่ว่ารอบๆเสาวรสนั่นเฮาได้ปลูกพริกนำ บักพริกก็เอามาซื้อข้างทางตามร้านต้นไม้นะครับ ซื้อ 20 บาท อยู่ในถุงนั้น 20 บาท แต่ว่าหังมีหลายถุง เอามาแยกออกได้เป็น 10-20 ต้น ซ้ำว่าซื้อต้นละบาทนะครับ ครับ นี่นะครับ รอบๆต้นกระทกรกก็เอาต้นพริก พริกบ้านนะครับ มาปลูกครับ ครับ หลังจากปลูกแล้ว เบิ่งผลผลิตครับพี่น้องครับ ดกบ่ครับ นะครับ ส่วนที่เก็บไปกินแล้ว ประกอบอาหารแล้วก็หลายนะครับ ครับ ส่วนที่เป็นหน่วยแล้วก็เป็น ส่วนที่กำลังจะออกดอกใกล้ๆเนี่ยครับ ผมซูมเข้าไปใกล้ๆนี่กำลังจะออกดอกก็หลายนะครับ นี่ครับ ครับ กำลังจะออกดอกก็หลาย ดกคักครับ ต้นเดียวก็กินบ่หมดนะครับ ต้นเดียวก็กินบ่หมด จะว่าดกคัก อ้อมมาเบิ่งทางพี้เบิ่งครับ ต้นเดียวกินบ่หมดเด้ครับพี่น้อง มันบ่แม่นของหวาน มันบ่แม่นบักม่วง บ่แม่นบักทุเรียนที่ไปกินได้หลายปานนั้นนะครับ ใส่อาหารหวานคาวต่างๆ ครอบครัวหนึ่งปลูกต้นเดียวเท่านั้นล่ะครับ กินบ่หมดนะครับ ดกเป็นทุกง่าเป็นทุกกิ่งนะครับ เป็นทุกง่าเป็นทุกกิ่ง ออกหน่วยแล้วก็ออกอีก ออกดอกซ้อนกันอีก อันนี้ถืกฝนเมื่อวานฝนตกนะครับ เมื่อวานฝนตก ต้น โค้งลงนะครับ โน้มมันหนักนะครับ ถืกลมพัดแน่ก็เลยโค้งลง กำลังเอาไม้ค้ำขึ้นนะครับ ครับ นี่นะครับ อันนี้ต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่ง สองต้น สามต้น สำหรับขุมนี้นะครับ รอบต้นเสาวรสมีอยู่ ปลูกอยู่สามต้นครับ ครับ สามต้น หันไปทางขวามือครับ หันไปทางขวามือ อันนี้คือกันนะครับ อันนี้คือกัน กำลังออกดอกบักหลายเลย กำลังออกดอกบักหลายแล้วเบิ่งนี่ ดอกพริกครับ ดอกบักพริกทั้งนั้นนะครับ เก็บไปหลายเทื่อแล้วนะครับ เก็บไปหลายเทื่อแล้ว นี่น้อยๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมซี้ให้เบิ่งนะครับ นี่ ดอกบักพริกครับ พี่น้อง ดอกบักพริกนี่นี่นะครับ ดกคักนะครับ ดกคัก บางคนบอกว่าปลูกบักพริกก็บ่เป็นหน่วย บ่ดกนะครับ ตายก่อน ก่อนสิเป็นหน่วยนี่ครับ อยู่ขุมนี่ก็มีอยู่ประมาณสามต้นนะครับ สามต้นคือกัน ยังหมดนะครับ พี่น้อง ขยับไปอีกจักหน่อยนะครับ ขยับไปอีกจักหน่อย อันนี้ก็เป็นต้นพริกคือกัน ปลูกอ้อมต้นเสาวรสนะครับ ปลูกต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ เบิ่งต้นนั้นมันนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งต้นมัน สังเกตว่าอยู่รอบๆ ต้นพริกจะเห็นเป็นปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอกนะครับ บางคนว่าปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยคอก บัดถ่ายรูปแล้วบ่เห็นปุ๋ยคอก อันนี้เห็นอีหลีนะครับ เป็นร่องรอยของการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ครับ ผมจะมาบอกในช่วงท้ายว่าใส่ปุ๋ยอีหยังมันจะงาม ใส่ปุ๋ยอีหยังมันจะดกนะครับ พี่น้อง ครับ กำลังเป็นดอกหลายเลยเนี่ยครับ กินบ่หมดนะครับ กินบ่หมดครับ เอาไปแจกพี่แจกน้องนะครับ หลายเทื่อแล้วครับ หลายโลแล้วครับ บักพริก นี่นะครับ เฮาหด เวลาหดต้นบักกระทกรกก็ได้หดต้นพริกนำ ปลูกแบบผสมผสานจังซี่ล่ะครับ หดเทื่อเดียวได้ทั้งหดต้นบักพริกนำนะครับ ครับ บ่ต้องแยกปลูก บ่ต้องแยกปลูกหลายเทื่อ มันสิได้ดูแล ใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวกับปุ๋ยนำกันเลยนะครับ บ่ต้องไปคิดหลาย บ่ต้องไปคิดมาก อันนี้คือกัน ซากรากอยู่มีตั้งแต่บักพริกครับ พี่น้อง บักพริกทั้งหมดนะครับ เป็นแล้วเป็นดอกอีกต่อๆ กันเลยนะครับ ต่อๆ กันเลย อันนี้คือกันครับ อันนี้คือกัน เบิ่งแน่นี่ครับ ดกคัก ดกคักขนาดนะครับ พี่น้องครับ ดกคักขนาด ดกคักขนาดนะครับ ครับ วิธีปลูกนะครับ พี่น้อง โดยปกติแล้ว ตามปกติแล้วนี่ ดินบ่อนี่เป็นดินบ่ดี เป็นดินซื้อเป็นรถมา เป็นดินก้นสระนะครับ ก้นสระซื้อเป็นดินมาถมให้มันพื้นดินมันสูงขึ้น อยู่ในบ้าน เพื่อจะสร้างบ้านต่อไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ก่อนที่สร้างบ้านนะครับ ช่วงนี้กำลังรวบเงินอยู่สิสร้างบ้าน เฮาก็เอาที่ดินตรงนี้มาปลูกต้นไม้ก่อนนะครับ ปลูกเสาวรส อันดับแรกผมปลูกเสาวรสก่อน หลังจากปลูกเสาวรสแล้ว เห็นพื้นที่ว่างๆ รอบเสาวรสก็เลยเอาพริกมาปลูกนะครับ วิธีการปลูกตอนแรกขุดหลุม เราขุดหลุมเราก็รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็เอามาหมักก่อนนะครับ พี่น้อง เอามาหมักก่อนนะครับ เอามาหมักใส่ EM นะครับ ไว้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ไว้ประมาณ 1 เดือน หลังจากนั้นรองด้วยปุ๋ยคอกนะครับ หลังจากรองด้วยปุ๋ยคอกก็เอาต้นพริกมาปลูก ปลูกแล้วก็รดน้ำตามปกตินะครับ หลังจากที่ต้นมันใหญ่แล้วนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยคอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใส่บ่หลายนะครับ ก่อนออกดอกนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยคอกคือกัน แต่ว่าก่อนที่สิใส่ปุ๋ยคอก บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย หรือปุ๋ยขี้ไก่ก็ตามนะครับ จะต้องมีการหมักก่อน เอาปุ๋ยคอกไปหมักก่อนนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ก็คือกัน เอาไปหมักก่อน หมักใส่น้ำหมักชีวภาพครับ หมักใส่น้ำหมักชีวภาพนะครับ หลังจากที่หมักประมาณ 1 ถึง 2 เดือนแล้วก็เอามาใส่นะครับ ต้องมีวางหมักไว้ตลอดเลยครับ เวลาเฮาต้องการใส่ เฮาก็สิใส่ได้ทันทีนี่ครับ ไปเบิ่งร่องรอยของปุ๋ยครับ ดำๆ น่ะนะครับ เป็นการผสมผสาน มีทั้งปุ๋ยขี้ไก่ มีทั้งปุ๋ยขี้งัว ขี้ควาย ขี้ม้านะครับ อยู่นี่มีฮอดขี้ม้านะครับ เพราะว่าอยู่บ้านเลี้ยงม้านำ ก็เอาขี้ม้าล่ะมาหมักนะครับ มาหมักใส่ปุ๋ยนี่ครับ พี่น้องครับ สรุปว่าก่อนมันจะออกหน่วยออกดอกนะครับ ก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่นะครับ ผ่านการหมักแล้วนะครับ ปุ๋ยมันจั่งสิบ่ฮ้อน แล้วก็ขี้ไก่จั่งสิบ่ฮ้อนนะครับ จะทำให้พืชผักของเฮาบ่เหี่ยวบ่เฉาบ่ใบเหลืองบ่ตายนะครับ พี่น้องครับ ครับ นี่นะครับ ดกหลายดกแฮงนะครับ งามนะครับ ครับ ออกดอกทุกกิ่ง ออกดอกทุกงาเลยครับ ออกดอกทุกงานะครับ เบิ่งเนี่ยครับ กินจั่งใดก็บ่หมดนะครับ ถ้าแม่นของหวานเนี่ยมื้อเดียวก็หมดนะครับ อันนี้มันเป็นพริกเนาะครับ ครับ อันนี้มันเป็นพริกดอกหลายครับพี่น้องนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เรื่องราวดีๆ ของเรื่องเกษตรปลอดสาร เรื่องพืชผักสวนครัว สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ